มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
เออไม่ลองนะคะ คุณมิวน้องคำแก้วอย่าลองนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกเช่นเคยนะคะ อีกไม่นานเกินรอค่ะสำหรับว่าที่คุณแม่อย่างสาวมิวนิษฐานะคะ ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกค่ะ กับไฮโซเซนนะคะ ซึ่งทางด้านคุณแม่นะคะก็ปล่อยภาพน่ารักน่ารักขณะตั้งท้องเจ็ดเดือนเนี่ยมาให้ได้เห็นกันตลอดเลยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะอุ๊ยไม่ลองนะคะ งานนี้ค่ะ คุณแม่มิวนะคะโพสต์ภาพล่าสุดของลูกสาวที่ต้องออกบ้านอีกครั้งพอต้องไปรับเช็คที่ช่องสามซึ่งคุณแม่เขียนแคปชั่นไว้ว่าแม่โดนตามมารับเช็คค่ะ เช็คแม่จะหมดอายุแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องพักอีกยาวๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราแทบจะไม่เห็นสาวมิวเนี่ยใส่ชุดคลุมท้องพอมาเห็นภาพนี้นะคะ ก็เลยมีคนทักเพราะว่าได้เห็นสาวมิวนิษฐาใส่ชุดคลุมท้องแบบเต็มๆตา ซึ่งตอนนี้นะคะ สาวมิวนิษฐาเนี่ยก็ท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว ท้องก็จะกลมๆน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะ เรียกว่าก่อนหน้านี้นะคะที่สาวมิวเนี่ยเริ่มตั้งครรภ์ค่ะ ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าสาวมิวค่ะได้ทำการตรวจครั้งแรก กลับพบแค่ถุงตั้งครรภ์แต่ไม่พบตัวอ่อนที่อยู่บริเวณข้างในค่ะทำให้สาวมิวแล้วก็ไฮโซเซนเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นท้องลมทำเอาทั้งคู่ค่ะ ถึงกับเศร้าเลยทีเดียวนะคะ แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็ใจหายตามไปด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านคุณหมอค่ะก็ได้ให้คำตอบอยู่ สองสาม แบบก็คือ ความกว้างของถุงอันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ซึ่งถ้าจะเห็นชัวร์ๆเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร แปลว่าการพัฒนาของลูกเนี่ยอาจจะช้าอยู่ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าวันตกไข่อาจจะช้า ซึ่งก็แปลว่าอายุครรภ์เนี่ยอาจจะไม่ถึง หก สัปดาห์นั่นเองค่ะ แต่เมื่อถึงสัปดาห์ที่ สาม ค่ะที่ต้องไปอัลตราซาวน์นะคะ สาวมิวค่ะยอมรับว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าลูกเนี่ยโตขึ้นเยอะมากค่ะ จากตอนแรกเนี่ยขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวกลับโตขึ้นจนสามารถเห็นรูปร่างแขนขาได้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็รู้เพศลูกของตัวเองแล้วค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนนั่นเองละค่ะ และมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขออวยพรให้สาวมิวนิษฐาและลูกที่อยู่ในท้องสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโอ๊ยเหมือนน้ำคร่ำจะแตกค่ะทุกคน ต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ ไปค่ะ